การอธิษฐานคืออะไร การอธิษฐานเนี่ยจริงๆถ้าพูดเป็นภาษาที่เข้าใจนั่นก็คือการให้รู้วัตถุประสงค์ว่าเพื่อสิ่งใดจริงๆแล้วการอธิษฐานมันคือเป้าหมายในการบ่งบอกไปว่าเราจะเดินไปทางไหนวิธีการนี่อีกเรื่องหนึ่งแต่การอธิษฐานนั่นก็คือเป้าหมายปลายประสงค์สิ่งที่เราทำเพื่ออะไรถ้าภาษาชาวบ้านเรียกกันเรียกว่าวัตถุประสงค์นั่นเองอธิษฐานบารมีเป็นบารมีหนึ่งของพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญผู้ปฏิบัติและหนทางแห่งการสู่พุทธภูมิในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าของเรานั้นก็เคยอธิษฐานเหมือนกันต่อหน้าองค์พระพุทธทีปังกรพุทธเจ้าในสมัยนั้นเรียกว่าสุเมธดาบสปรารถนาการเป็นพุทธเจ้าเพราะศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกรจึงทอดกายเพื่อเป็นสะพานข้ามเขาเรียกว่าน้ำคำน้ำสกปรกเนี่ย ให้พระพุทธทีปังกรเนี่ยเหยียบย่ำหลังจากนั้น จึงตั้งจิตอธิษฐานขอเป็นพระพุทธเจ้าบ้างแค่คำอธิษฐานคำเดียวพระพุทธทีปังกรพระเจ้าเลยทำนายว่าต่อไปท่านจะได้ชื่อว่าศรีสักยมุนีพุทธเจ้านี่คือบารมีแห่งพระพุทธเจ้าเราที่ทำอธิฐานบารมีนั่นเองครับเราอยากได้สิ่งใดเราเป็นสิ่งใดหรือเรากำลังจะเดือดร้อนสิ่งใดเราอยากให้บุญกุศลที่เราได้สั่งสมมาเนี่ยต้องใช้คำนี้นะบุญกุศลที่เราสั่งสมมาพลังแห่งตัวเราเองที่ได้สั่งสมมาไม่ได้พึ่งใคร พึ่งจากบุญกุศลล้วนๆมาเป็นพลวัตปัจจัยในการช่วยเหลือเราส่งเสริมเราเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราเกิดขึ้นได้ เพราะบุญทำกรรมแต่งในการอธิษฐานอ้างบุญอ้างบารมี มีอยู่ตอนหนึ่งนะครับในเรื่องของพระชาติของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นั้นเกิดเป็นนกน้อยทันใดนั้นเองเกิดไฟป่าเผาไหม้มาขนาดใหญ่พระโพธิสัตว์ขนก็ยังไม่มีเพิ่งเกิดมาบินก็ไม่ได้หากินเองก็ไม่เป็นจึงตั้งจิตอันเป็นกุศลว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาความดีงามคุณธรรมทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำมาขอยับยั้งภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วยเถิดไฟเอ๋ยอย่ามาถึงตัวข้าไฟเอ๋ยอย่าแผดเผามาสู่ข้าข้าเองนั้นขนก็ยังไม่ขึ้นขากินก็ยังไม่เป็นและยังบินไม่ได้พ่อแม่ก็กระจัดกระจายหนีหายกันไปหมดแล้วข้าแต่พระอัคนีเทวาขออย่าได้มาทำลายข้าเลยหากข้านี้ยังเป็นบุญกุศลหากข้านี้ยังมีบุญกุศลมาเกื้อหนุนนำก็ขอให้ไฟนี้จงมาลายหายสูญไปทันใดนั้นเองไฟทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังมอดไหม้อยู่จึงดับลงพลันนี่คือบารมีแห่งการอธิษฐานการอธิษฐานนั้นจำเป็นอย่างยิ่งต่อมวลมนุษยชาติไม่ว่าศาสนาใดก็จำเป็นที่จะต้องอธิษฐานต่อสิ่งที่เรายึดถือยึดเหนี่ยวยึดมั่นเป็นศรัทธาแห่งกริยาบุญนั่นเองครับ